สวัสดีครับพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผมวันนี้เราไปตัดอ้อยมานะครับผม เอานะครับผมเอาอ้อยให้ พลายขวัญชัยนะครับผม นี่น้องๆก็ เห็นเราขนอ้อยมาก็ดีใจมากครับผมวันนี้ อิ่มนะครับผมจุใจเลยครับ ก็หนึ่งคันรถนี่ก็ประมาณสามวันนะครับผม สามถึงสี่วันนะครับผมเราก็จะ หาหญ้าหา หญ้ามาผสมนะครับผม เพื่อให้น้องได้ทาน สลับกันนะครับผม ถ้าเราจะกินแต่อ้อยก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มัน ร้อนนะครับผม ร้อนในครับผม ไอ้จอนนี่เซลนี่กันไงไอ้จูดดันเลย ครับน้องๆก็ยืนรอนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับผม พบจอนนี่เป้นี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผมหวานหวาน อ้อยหวานหวานสดๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้น้องๆเลยนะครับผม ว่าพวกเราก็เพิ่ง ตัดอ้อยมาเพิ่งมาถึงนะครับผม นะครับคุณแม่แอนนานะครับ เห็นรถอ้อยนะครับผม โยกเลยครับผม ยืนรอนะครับ โอ้ กินน่าอร่อยมากครับผม นะครับน้องขวัญชัย สายโยกนะครับผมสายหมอลำนะครับอารมณ์ดีนะครับผม กินไปด้วยโยกไปด้วยนะครับ ขวัญ ขวัญ อะไรเลยกันไง อย่างนั้น หักดังเปาะเลยนะครับผม โอ้
ชอบเลยจ้ะ
ดูน้องนาซ่านะครับผม ยืนกินอ้อยนะครับผมดูท่ายืนนะครับผม สบายใจเฉิบ โอ้เคี้ยวดังมากเลยนะครับ โอ้นาซ่ามีงาด้วย นะครับเอาอ้อยเสียบไว้นะครับผม
เก่งจริงเลยกันเรา
นาซ่าเอาอ้อยเสียบไว้นะครับมีงาเหมือนน้องขวัญชัยเลยนะครับผม
แม่อัน
แม่นานะครับผมโยกเบาๆนะครับ โอ้กินหมดแล้วครับผมเร็วจริงๆเลย แล้วก็เราก็จะพาน้องๆนะครับผมไปอาบน้ำนะครับผม ตอนนี้ก็ หลังหลังจากทำภารกิจเสร็จนะครับผมเอาอ้อยลงจากรถนะครับผม ว่าทำความสะอาดนะครับ กับที่นอนให้น้องๆเสร็จแล้วก็ จะพาย้ายนะครับผมไปที่ร่มไม้นะครับผมฝั่งนี้นะครับผม ว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมต้องอาศัยร่มไม้นะครับ น้องๆก็ยังไม่มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับผม ต้องอาศัยร่มไม้ไปก่อนนะครับผม ว่าเราเป็น เรามาอาศัยที่ของเขาอยู่นะครับผม เราจะกางสแลมให้น้องหรือว่า ยังไงก็ ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับ อารมณ์ดีมากครับผม กินไปด้วยโยกไปด้วย
อันนี้คือพังนาซ่า
ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยครับผม สวัสดีครับ